สบายดีพี่น้อง สบายดี FC สุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องนัน ซ่องบ่าวนันเนาะพี่น้อง มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตามท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวนันมาอยู่นาบ้านแม่แล้วเนาะ หรือว่าบ้านตัวเองนี่แหละเนาะ มาแต่มื้อวานนี้เนาะ แต่ว่าบอกพี่น้องไปแล้วเนาะ นี่สิเป็นเถียงนาน้อยเนาะพี่น้อง เถียงนาน้อยที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ภาพบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล เพิ่นผู้อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศไทยเนาะ อยู่ประเทศลาว อยู่เมืองอยู่นา เพิ่นก็อยากเห็นเนาะ บรรยากาศบ้านๆ ตามท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาพี่น้องเอ้ย มาไฮ่มานาก็ได้ คือปีก่อนเนาะ ปีนี้เงียบเหงาขนาดพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตามท่งไฮ่ท่งนามื้อนี้ นี่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนา หลายผู้หลายคนผู้อยู่ไกลก็คือสิค่อยคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง เห็นภาพบรรยากาศนี่น่าจะคิดฮอดบ้านเนาะ มาไฮ่มานาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หมากม่วง สิโบกข้าวให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ถ้าคำเว้าคำจาหรือว่าคำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อเนาะ
ไปเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดีอย่างเป็นทางการเนาะ มากินข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กินข้าวเช้ากับหมากม่วงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้อง หมากม่วงนี่ เดี๋ยวสิลองชิมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ลองกินอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา กินข้าวเช้าพี่น้องหลังจากเอาบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องมานะก็เอาเม็ดมา <laughs> ป้องกันเนาะป้องกันโควิด ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน หวานอยู่พี่น้อง เอาอีกก่อนคำนึงเนาะ หมากละสองคำเอา อ่ะพี่น้องมา กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มาให้มานา กินมะม่วงกับข้าวพี่น้องมื้อนี้ บัว มาพี่น้องมา ข้าวเช้ากับมะม่วงเนาะมื้อนี้ โอเคนะพี่น้องเรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศต่อพี่น้องอะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือสิเป็นตะกร้าเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นนำมืดนำไว้สามไฮ่แล้วเนาะ ยังบ่พอดอกพี่น้อง แต่ว่าโจะไว้ก่อนเนาะ ฝนตกมาจั่งสินำใหม่อีก หลายคู่หลายคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะว่านำกล้าเป็นจั่งใด ก็คือสักลุงนั่นแหละพี่น้อง บางคนบางบ้านบางบ่อนก็หว่านเอาเนาะ แต่ว่าหว่านนี่เพิ่นยังนำอยู่ นำแน่หว่านแน่เนาะ นี่เนาะพี่น้อง มาไฮ่มานา บรรยากาศเงียบเหงาพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ บรรยากาศ
พู้น เอาพู้น
ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเนาะ เฮาพยายามอยู่ แต่ว่าโทรศัพท์นี่มันบ่มีระบบกันสั่นพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบใจทุกการรับชมเนาะ ที่ให้กำลังใจมาตลอด สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวนันเนาะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ย มีแต่ร่ำแต่รวยเนาะ
ตัดออกไป ตัดออกไป
สบายดี